สวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่ใน Airplane 3 ประตูไหนคนเยอะมั่ง ไปประตูนู้น ดูครับประตูไหนคนเยอะ ประตูไหนมีคนเยอะมั่ง ประตูไหนมีคนเยอะ นี่หนึ่งคน นั่นก็แบบนี่ก็ประตูเดิมนะครับ ประตูเดิม อื้อหืออื้อหืออื้อหือเลยอื้อหือเลยประตูเป็นแล้วทุกคนอือหือตัวนั้น ออกไม่ได้แล้วทุกคนก็จะไหม เข้าเกมมาเสร็จน่าจะบักนะ เมื่อกี้นี้ผมมาเล่นหนึ่งครั้งแล้วครับผม รู้สึกว่าจะเกิดอาการบักผมขอเป็น พลเอกโชโชแล้วกันนะผม ขอนั่งตรงนี้อยากนั่งเลยตั้งนานแล้ว มาประชุมกันเราคือหัวหน้ามาใหญ่เชียวนะ เฮ้ย โมโนโนเกะ โมโนโนเกะขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อน ขอเป็นเพื่อนเลยครับ ผมจะขอเป็นเพื่อนขอเป็นเพื่อน ขอเป็นเพื่อน ความชัดเอาเต็มเลย ปรับ frame rate ให้เยอะเลยครับ ปรับ frame rate ให้เยอะเลยครับ ข้างบนเอกโชโชครับ โมโนโนเกะโมโนโนเกะเอ้ยใช่หรือเปล่า วิโมโนโนเกะ143 443โมโนโนเกะชุดใหญ่ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ ใช้โนแต่ว่าต้องข้างหลังต้องเขียนเป็นอุฟนะอุฟ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เอ้ยเสื้อในอาจจะเป็นอุฟก็ได้ครับ ผมชอบการประชุม อนุญาตไปเลย อนุญาตให้คนนี้เป็นเพื่อนสงสัย ใครเฮ้ยโมโนโนเกะอย่าตายนะโมโนโนเกะยืนทำไมโมโนโนเกะ โมโนโนเกะนึกว่าตัวเองนั่งอยู่ โอ้โมโนโนเกะนั่งไปเถอะเราอยากให้โมโนโนเกะลืมทำดำก็ตายไปนะดำตุ้งนั่นไง พวกเราครับมีคนตายไปหนึ่งคนครับ นี่คือ เขาชื่อว่าโรโน เดอะโรโนนั้น เขานั้นได้ปล้นเครื่องบิน ผมไม่อ่านเลยครับให้ทุกคนอ่านเองครับ เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นครับ <laughs> ผมจะพูดมั่วครับ เฮ้ยครั้งนี้เราเป็นคนถามภาคีในหนึ่ง เป็นคำตอบที่ดีมาก โนโน่นั้นเขาได้คุมตัว นักบิน แต่นักบินผู้ช่วยเขาถูกลากไปจากห้องนักบินแล้ว แล้วเป็นยังไงคือ ผู้หญิงผู้ชาย ผมเป็นผู้ชายครับ แต่ว่าเวลาอัดคลิปเสียงจะแตกครับ ทุกคนก็เลยนึกว่าผมเป็นบ้าครับบ้าครับ ตึ๊ดตึ๊ด โรโน อีส มีโลโน อะไรก็ไม่รู้ครับ มี นั่นแหละขึ้นต้นด้วยมีโอ้โห ปฏิบัติการใหญ่ลับสุดยอดโอเคฮ่าฮ่า S S S อะไรเนี่ย ท่านพลเอกโนโชโนโลโนอะไรก็ไม่รู้ครับ ท่านพลเอกโลโน ทำไมท่านชอบลูกแก้วจัง ให้ไปตรงนี้ใช่ไหมครับผมรู้ครับ เริ่มปฏิบัติการลับสุดยอดได้ ใช่ไหมครับ เราจะลงลิฟต์ไปแล้ว นะครับทุกคน ฉันน่ะเก่งนะ ใครอย่ามาแหลมกับฉันล่ะนะ แล้วครับท่านพลเอกโชโชโลโนและโชโชอะไรวะ โอ้ลิฟต์กำลังลงลิฟต์กำลังปิดใครอย่าออกไปข้างนอกนะ เข้ามาตั้งหลายคน เข้ามา กันตั้งหลายคน แล้วแค่นี้หนึ่ง หนึ่ง โอ้ไม่ได้นับเอ้าเฮ้ยสองคนนั้นลงมาเร็ว เอาไปยืนอะไรตรงนั้นแล้วนะลงมาลงมาหายไปไหน เอ้าเฮ้ยลงมาเร็วเจ้าสาว เจ้าหมูกระท่อมลงมาเร็วลงมาลงมาลงมาเร็ว ไปไปนะ เจ้าอะไรก็ไม่รู้เจ้าคือใครก็ไม่รู้เลยแต่ว่า เจ้านี่ไม่ได้เรื่องเลย เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนผมชอบสีแดงครับ ไปเป็นชุดไปเป็นชุด ไปเป็นชุด ไปเป็นชุดไปเป็นชุดนี่ไงได้แล้วชุด ผมชอบสีแดง ชอบชอบชอบสีแดงชอบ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 สีแดง <laughs> เฮ้ยอุ๊ยทำไมดูหอมซีบจัง ผมน่ะหอมซีบนะหอมซีบมา ตุ๊กตา สีอะไรเลย15 14 13 12 11 10 9 8 7ใครไม่ จะเสื้อ ตายนะ เฮ้ยเอามาสูงอะไรเนี่ย เย้เฮ้ยโอ้ what's up man ไม่ผมจะไม่ไปตามพลเอกโชโชครับ เอา เอ้ยน้องสาวมานี่แล้วน้องสาวอะไรเนี่ย น้องสาวไม่ยอมมาครับใครก็ไม่รู้ไม่ใช่น้องสาวแน่นอน ผมเป็นคนทำเอง ปฏิบัติการลับสุดยอดเนี่ย ผมชอบเลย <laughs> ด้วยแบตเตอรี่นี้จะทำให้เครื่องบินเรานั้น พังเร็วขึ้นแต่มันก็จะทำให้เครื่องบินเสถียรขึ้น เย้เย้เฮ้โย ตรงนี้แหละที่สำคัญมากกว่า ไม่เดี๋ยวมาสนทับผม ไปกินนี่ผมอ่านคลิปนะครับแต่มันสนทับครับ โอ้ยโอ้ยพาเราโอ้โหเสียสีกับหัวเราเลยเนี่ยโอ้ยมันเสียสีกับหัวเราเฮ้ย ดีดีดี โอ้โหอย่างไวนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่กำลังโหลดอยู่เหมือนโหลดเกมมาแหละ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเต็มละ ได้ตุ๊กตาหมี เหมือน Airplane 1 Airplane 2นะฮะปุ่ม แต่ไม่ติดกัน สวัสดีเราคือกัปตันเอง กัปตันกับปุ่มมั่วๆไปเลย นี่ใส่แว่นเท่นะกัปตัน ขอบคุณมากที่ชม ใบพัดทำงานได้ กัปตันสอนแกแล้ว เริ่มทำการงานและการกุศล ไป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 มา น้องจะเห็นปลายหรือเปล่าท่านดาหนังห้อม กับพลเอกโชโชนะ เฮ้พลเอกโชโชครับผมน่ะนั่งกับคุณ14 13 12นี่เราก็มีนะ ท่านพลเอกโชโชทำไมเหรอ7 6 5 4 3 2 1ไปโก เครื่องบินปิดแล้วโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเครื่องบินผมนั่นน่ะเฮ้ย Airplane 3ทำไมมีป้ายโปรโมทตัวเองเยอะจัง เห็นตั้งแต่ขึ้นมายันลันเครื่องบินเลยเนี่ย มีกล้วยให้กินด้วย มีกล้วยให้กินอย่างเงี้ย ต้องมียาพิษแน่นอนครับเพราะว่าเป็นพวกแมปแคมปิ้งครับ เฮ้ยฉันจะออกไป โอ้โหขึ้นตรงนี้น่าจะตกนะผมไม่เอาหรอกนะ เดี๋ยวไปเริ่มเกมใหม่ครับเสียเวลา กินกล้วยกันเลยกินหมากฝรั่งกล้วยอะไรก็เถอะ อะไรก็ตามไปเราก็จะกินให้หมด นี่เราก็มีนะเนี่ย สุดตุ่มเลยนะ ตุ่มเลยกันเนาะ เนี่ยตุ๊กตาของเราเองอะนะ นี่คือตุ๊กตา NPC เอาหมดตัวเลยนะ นะ มันผ้าทอเลยนะ มันผ้า ห้อง โอ้โหเป็นแบบเครื่องบินจริงๆเลยครับ ชึบเดียแลนนะเฮ้ยพวกเรานั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ พลเอกโจนโชเขาลูกซองนั่งเก้าอี้ ทำไม โอ้งับ งับ เก็บบานาน่าไว้กินดีกว่า ทำท่าถืออะไร นี่อ้าวบักอีกเอาตรงถ้าบักต้องทำอย่างนี้ครับ นั่นไงบักแล้วครับ โอ้ต้องเดินครับเวลาบัก <laughs> ต้องเดินถึงจะหายบักครับ ได้เรื่อง ก็ยังอยู่ดีเพราะว่า ผมนั่งอยู่ครับผมไม่สามารถทำได้ครับ มีปีกด้วยฮะ เออทำไมปีกงอฮะ พาไปตอนมืดเลยใช่ไหม เอ้ยทำไมมันมีควัน เฮ้ยทำไมมีควัน ตอนนี้พวกเราใกล้จะมาถึง เอ๊ะทำไมเครื่องบินเอียง อ๋อรู้สึกว่าจะติดไฟนะครับผมท่านปิดหน้านะ โอ้ my god โอ้ย เครื่องบินมาจากทางปีกนี่นะ ท่านครับเครื่องจะพังกันอยู่แล้วนะครับ นั่นนะครับ ท่านไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่ค่อยดีแล้ว เครื่องนะครับ เครื่องบินถล่มทลาย โอ้โหถล่มทลาย แต่ท่านจะต้องไปซ่อม ซ่อมมาตรงนี้เอ้ยไม่ไปซ่อมหรอก โอ้โหบางทีบังคับครับ ท่านนี่ท่านให้ผมมาตรงนี้เลยเหรอ โมเดลของคนติด อ๋อไม่ติดนึกว่าติดครับ มาขอโทษนะครับนึกว่าติดครับ จุ๊บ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  ไหนนะใครเอา เครื่องบิน อุ้ย ทัน โอ้โห ทัน มาตรงนี้ มาตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้เข้ามาเข้ามา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาสีมาสามาต้นตา เลือดลดด้วยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โห กลางพาลำตัวเรา โอ้โหอย่าไปอยู่ใกล้ครับ เซนซิทีฟมาก อย่าไปอยู่ใกล้นะ งั้นเราอาจจะตายก็ได้โอ้โหไปอยู่ฝั่ง โอ้โหไปผ่าแล้วนั่นนิดเดียว ก็รอดแล้ว หลบออกมาห่างๆนะครับผม ส่องเธอได้อะไรก็ได้โอ้โห เนียนมันจะไม่มีอะไรใช่ไหม มันไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็บ้าแล้วเนี่ย โครงกระดูกปีศาจโครงกระดูก อะไรเนี่ยอ่านอะไรเนี่ยโอ้โหยูอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหติดไฟด้วย น้ำมันไฟ พวกเรารีบลงไปโอ้ยลงไปก่อนเลย ไหนดูข้างบนสิโอ้ยอย่าตุ๊บ เฮ้ย กัปตันช่วยผมด้วยมีอะไรมันปีศาจติดไฟตัวสีอะไรไม่รู้ ท่านกำลังทำอะไร ท่านกำลังจะทำอะไรท่านกำลังจะทำอะไร ท่านกำลังจะทำอะไร ผมไม่ยังรู้ไม่ทราบนะครับผม นี่ หมีน่ารักครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตุ๊กตาหมี อะไรเนี่ย ท่านยังไม่เสร็จเหรอ ว้าวเฮ้ยพวกเรามีนะมีนะ บอกเรามาจริงๆกัน ฮิฮิฮิประกินชิงมุเซียวละเซียวมาละอัดละเป็น กัปตันมองเห็นหมีไหมครับ มองเห็นหมีที่ทะลุอยู่นิดหน่อยนะครับ น่าจะไม่เห็นนะครับผม เนี่ยโอ้ยโอปังกังนำจะตายโอปังกังนำจะตายโอปังกังนำจะตาย นี่ครับเอาหมีทะลุด้วยแปะมาดี หมีเอาไปตากมันข้างนอกอะไร เฮ้ยอยู่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ใช้สถิตนะ นี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย โรโน่ คอนโช ขวาซ้ายขวา ขวา ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา เร็วเร็วประตูรีบเปิดเร็ว คุณกัปตันรีบเลยครับคุณ พลโช ผมจะรีบไปแล้ว โอเคได้แล้วรีบไปแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บนึงครับใกล้จะเสร็จแล้ว ครับ โลโน่ โอ้ ล้ม เข้าได้หรือยังโอ้โหเข้ารีบช่วยรีบไปช่วยผมส่วนผมจะรีบไปห้องตรงข้าม ไปผมมาทางนี้นะ ผมมาช่วยแล้วครับ ท่านผมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เฮ้ยมาแย่งเราทำไมเนี่ย บอกให้ เติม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  เฮ้ย ฮึ เฮ้ยโลเนอร์เย่ เฮ้ย มาเลยโลโน่ นี่เราได้เป็นคนคุย ขวา